ไปไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็เข้าคอกแล้ว ผูกไว้ ผูกบ่ได้ เมื่อยนำ ย่างหอบทีบ เลี้ยงงัวก็เมื่อยเมื่อย ฝนตก หากะหญ้าหากะเขียวขึ้น ซื่นขึ้น เขาเจ้ามาให้งัว เว้าเรื่องงัว โตนี้ 3,500 ซื้อมา 80,000 เอ้ย 80,000 หมื่นเป็นหมื่นน่ะเนาะ มาขาย 3,500 ขาดทุนย่อยยับแล้ว บ่ได้อิหยัง ปะมันไว้นี่ล่ะ อดทนเลี้ยงเอา งัวก็ถืกถืก โพดโพหยังวะ บ่ได้อิหยัง ถืกคักถืกแน่ พ่อค้าบ่อึด แต่ว่าราคางัวโคตรถืก โอ้ ฮ้อน ไคแน่ฝนตกมาเมื่อคืน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มันมาแนมเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ สิกินหญ้าพุ้นน่ะ อู้ย ฮ้อน เดี๋ยวก็เข้าคอกแล้ว อยากให้ราคางัวขึ้นจักหน่อยแหน่เถอะ โตบักใหญ่มัน 3-4 พัน ผู้ใดสิไหวเนาะ เลี้ยงงัวท้อคือกันน่ะเมื่อย อันนี้งัวมันถืกอีก โอ้ หาว่าทุนก็บ่ได้